นะครับตรงนี้ เชิงเขาธรรมชาติเลย บรรยากาศร่มรื่นครับเย็นครับ เข้ามาตรงนี้มันจะเย็นผิดกันนะเนี่ย ถึงแม้ว่าจะมีแดดส่องเออดีให้อ่ะ เรียกว่า แหลมหัวหลง แหลม แห่งความหวังดีนะครับ ว่าอย่างนั้นนะครับใน Google เขาเขาเขาเขียนไว้อย่างนั้นนะครับ แหลมตรงนี้จะเป็นที่ ออก ไม่ค่อยกว้างนะครับ ถ้าจะดูนี่ครับที่ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ทางด้านซ้าย ก็ จะเป็นหลักกำแพงนี้ก็จะมา สุดตรงนี้นะครับเป็นหน้าผาข้างล่างออกไปก็จะเป็นทะเลแล้ว แล้วก็มาตรงนี้ขึ้นข้างบนก็เป็นกังหันหนึ่งตัวนะครับอยู่ตรงแหลมสุดๆตรงนี้เลย ที่เขาเรียกว่าแหลมน่าจะเป็นจุดนี้นะครับเพราะมันแหลมยิงครับ ถ้าไปต่อก็ตก ทะเลเลยฮะ มาตรงกลางตรงนี้เป็นป้อมๆนะ สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นค่ายทหารนะครับน่าจะเป็นค่ายทหารตรงนี้ น่าจะเป็นค่ายทหารเก่า หรือว่า ซุ้มดักยิงอะไรประมาณนั้นสมัยก่อนนะครับตรงนี้เพราะว่าจุดนี้นะมันมอง มองมองไกลไปเห็นทะเล ลึกๆเลยนะครับเนาะ จะเห็นไหมครับทะเลลึกๆไกลๆไม่รู้ว่ากล้องจับไปถึงหรือเปล่านะครับ จะเห็นว่ามีกังหันนะครับจะเห็นว่ามีกังหันถ้าหมอกไม่บังนะ จะเห็นว่ามีกังหันไกลๆลึกๆนะครับ กังหันนี่เป็นของบริษัทเอกชนนะครับเนี่ย ผมเข้าไปดูในข้อมูลมานะครับว่ากังหันลมตัวเนี้ย กังหันหนึ่งตัวนี่ในหนึ่งปีนี่สามารถผลิตไฟฟ้าได้ ห้าถึงแปด เมกะวัตต์เลยนะครับเนี่ย ถ้ามันปกติไม่เสียอะไรนะครับแล้วก็กำลังผลิตของมันก็จะอยู่ประมาณนั้นนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าลมแรงลมมากนะครับ แต่พูดถึงเรื่องลมแล้ว ตรงช่องแคบไต้หวันนี้นะ ระดับแรงลมเฉลี่ยทั้งปีไม่ต่ำกว่า สิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อันนี้คือค่าเฉลี่ยที่เฉลี่ยออกมาแล้วนะครับ นักลงทุนต่างก็มองว่าการมาลงทุนกังหันลมที่ไต้หวันนี้ก็ถือว่า น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ เมื่อปีที่แล้วนะครับ มีกำลังผลิต ไฟฟ้าจากกังหันลมนี่ครับ จากกังหันลมทั้งหมดเลยนะครับ มีอยู่ประมาณ สี่ถึงห้าร้อย ตัวนี้ อันนี้ข้อมูลก็อาจจะคลาดเคลื่อนบ้างนะครับ เพราะว่ามันมีผลิตขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ปีนี้นะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนมกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ครับ เวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบสองนาทีนะครับ ปริมาณลมแรงมากครับ ทำให้ผลิตกระแสไฟฟ้าได้ถึง สอง กิกะวัตต์เลยครับ สอง แล้วก็ตัว จี ดับเบิลยู นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไร แต่เท่าที่ผมอ่านดูก็น่าจะเป็น สอง กิกะวัตต์นะครับ เขาบอกว่าไอ้ สอง กิกะวัตต์เนี่ย สามารถ เพียงพอ ต่อ ส่งไปให้ สองแสน หลังคาเรือนใช้ได้ในหนึ่งวันเลยนะครับนะ โอ้โห แสดงว่ามีปริมาณการผลิตไฟฟ้าจากกังหันลมนี่สูงมากนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จะมีกังหันลมทั้งหมดทั่วเกาะไต้หวันนี้ ประมาณ หนึ่งพัน ตัวนะครับ แล้วก็สามารถ ผลิตไฟฟ้าได้ถึง ยี่สิบ จิกะวัตต์ อาวต่อชั่วโมงนะครับ สรุปแล้วก็คือว่า ถ้าสิ้นปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด สิ้นปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ไต้หวันจะมี พลังงานไฟฟ้าจากกังหันลมถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าเป็นการผลิตที่มากเลยนะครับ ถ้าจะพูดไปจริงๆเนี่ยกังหันลมเนี่ย รัฐบาลไต้หวันขาดทุนนะครับ เพราะว่า รัฐบาลไต้หวันซื้อจากเอกชนที่มาลงทุนทำกังหันนี่ แพงนะครับ หน่วยละห้าบาทนะครับ แต่ว่า เอามาขายให้หลังชาวบ้านหน่วยละสองบาทห้าสิบนะ แต่เขาก็ยังลงทุนนะครับ เพราะเขามองว่า ไฟฟ้าเนี่ยจากพลังงานลมเนี่ยเป็นพลังงานที่สะอาดนะ แล้วเขาก็มองต่อไปอีกว่าอนาคตอ่ะเมื่อมีการสร้างพลังงานไฟฟ้า จากพลังงานกังหันลมเยอะๆแล้วนี่ ต้นทุนมันจะ เริ่มถูกลงเรื่อยๆแล้วก็จะมีการพัฒนาเทคโนโลยีขึ้นไปเรื่อยๆถึงตอนนั้นเขาหวังว่าอาจจะคุ้มทุนได้ภายในอีกยี่สิบปีข้างหน้านะครับ คือตอนนี้ยอมขาดทุนก่อนนะครับเดี๋ยวอีกยี่สิบ ยี่สิบปีข้างหน้าเทคโนโลยีมันก้าวไกลมันก็อาจจะคุ้มทุนได้ เขาว่าอย่างนั้นนะครับ ครับยังไงขอฝากช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็จะคงจะต้องขอสวัสดีเพียงแค่นี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ